เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะก็ จะเป็น หัวข้อเดียวกันสำหรับ 12 ราศีนะคะ เรียกว่าเป็นหัวข้อ Special Clip หรือว่าหัวข้อพิเศษเลยนะคะ ที่ชื่อว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 3 เดือนก่อนที่จะสิ้นปี 2568 หรือ 2025 ก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยละกันนะคะ อย่างเช่นเดิมนะคะ อันนี้ก็จะแยกเป็นแต่ละราศีนะคะ ทุกท่านก็สามารถกดไปดูราศีของคุณได้เนาะ แล้วก็ถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิปสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือว่ากด time stamp ที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description นะคะ ด้านล่างนี้ได้เลยนะอย่างเช่นเดิมกิ่งฟ้าจำเป็นต้องเกริ่นก่อนนะคะ ว่าอันนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมอยู่ดี เรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติที่จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แต่ตรงนี้เป็นการทำนายเพื่อเป็น guideline เป็นกำลังใจ เพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่านดูอย่างมีสตินะคะ ถ้าพี่ไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะบอกตามพลังงานแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าอะไรที่มันเป็นกำลังใจก็เก็บเป็นกำลังใจ แต่ก็อย่าหลงไปหลงละเลงนะ เพราะสิ่งเหล่านี้ก็อยู่ที่ตัวคุณจะดีไม่ดีอยู่ดีนะคะ แล้วก็ท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ กิ่งฟ้าบอกเสมอกิ่งฟ้าเป็นตัวเองมาโดยตลอดไม่สามารถปรับเปลี่ยนตัวตนตรงนี้ได้นะคะ แต่ YouTube มันจะมีปุ่มปรับเปลี่ยนตรงฟันเฟืองด้านบนขวาบนของคุณนะคะ เรียกว่าปุ่ม playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้ากดได้เลยถ้าสมมติท่านใดโอเคกับ normal speed คือ speed ปกติแบบนี้ให้ฟังต่อเนื่องได้เลยไม่ต้องปรับใดๆแต่ถ้าอยากเร็วขึ้นช้าลงปรับได้เลย ตามใจชอบคุณนะคะว่าแต่ละคน รับฟังแบบไม่เหมือนกัน นะคะโอเคค่ะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่านะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 3 เดือนก่อนสิ้นปีนี้นะคะ สิ้นปี 68 อ่ะหรือปี 2025 นะคะ ราศีมังกรเรามาเริ่มกันเลย Reflection Enlightenment Perseverance พระอังคาร พระองคุลีมาเถระ พระอินทร์ พระพฤหัสบดี Three of Pentacles, Eight of Pentacles, The Magician, Five of Wands, Ace of Cups, Knight of Cups, Seven of Swords, Three of Wands, Judgment, King of Swords โอเค อันนี้เดี๋ยวกิ่งฟ้าจะขอเปิดไพ่ใบพิเศษ1ใบถ้วนนะคะ เรามาเช็คความรู้สึกนะคะว่าไพ่ต้องการที่จะบอกหรือแนะนำอะไร1ใบนะคะ คุณได้ไพ่ใบนี้ขออนุญาตอ่านนิดนึงนะคะ A witch learns from errors to make sure they don't repeat นะคะ ถ้าในช่วงระยะเวลานี้หรือช่วงวันนี้หรือที่ผ่านมาอันใกล้ๆนี้นะคะ บางท่านอาจจะบอกว่ามันทำสิ่งที่รู้สึกว่ามันผิดพลาดไป หรือว่าทำสิ่งที่รู้สึกว่าโอ้ทำไม่สำเร็จเลยทำไม่ได้เลยนะคะ ลองนึกว่าครั้งก่อนคุณเคยพลาดตรงไหนไปนะคะเขาบอกให้วางแผนดีๆใช้ประสบการณ์เก่ามาช่วยอาจจะทำให้คุณระมัดระวังและคุณจะไม่ทำ พลาดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดในเชิงคำว่า ทำผิดจริงๆอะค่ะหรือว่าในเชิงคำว่าเฮ้ยมันเป็นงานที่แบบไม่น่าพลาดเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันเป็นโอกาสที่เรารู้สึกพลาดมันไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นหลายแบบเนาะในความผิดพลาดในพลังงานไพ่เขาขึ้นมาในลักษณะว่าไม่เป็นไรนะถ้าเราพลาดในสิ่งที่เราแบบอ๋อเรารู้แล้วมันเป็นบททดสอบบทเรียนให้กับเราและเราไม่ทำพลาดซ้ำอีกรอบนึงแต่ถ้าเป็นโอกาสที่เราบอกว่าเราทำเต็มที่แล้วไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์ถ้ามันมีโอกาสครั้งใหม่ๆที่จะเข้ามาอ่ะค่อยลองทำใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะฉะนั้นอย่าเพิ่งโทษตัวเองอย่าคิดตัวเองทำไม่ได้หรือว่าควรให้โอกาสตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ในสิ่งที่กิ่งฟ้ามองว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นเหมือนเติบใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะแต่ถ้าเราบอกอ๋อก็ไม่ได้ไปเผชิญหน้ากับอะไรสิ่งเหล่านี้เลยคิดซะว่าอันนี้เป็น คำแนะนำละกันถ้าเบื้องในอนาคตเบื้องหน้าอะไรเงี้ยเราต้องเจอลักษณะแบบนี้ในความผิดพลาดอะไรก็ให้มองเป็นประสบการณ์ละกันแล้วก็มองว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราทำใหม่นะลองใหม่อะไรเงี้ยให้โอกาสตัวเองเสมอเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในพลังงานไพ่บอกว่าไงบ้างจะบอกเลยว่าในช่วงก่อนสิ้นปีของคุณเนี่ยช่วงนี้มันจะมีเรื่องที่เราต้องคิดเยอะเหมือนกันหรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าคิดวนไปวนมากับบางเรื่องแต่ถ้ามองในแง่ที่ดีบางคนอาจจะบอกว่าอยากทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จมากๆมันเลยทำให้เรารู้สึก ค่อนข้าง กดดันตัวเองหรือว่าอยากทำให้มันดีที่สุด perfect ที่สุดเป๊ะที่สุดหรือมีความ perfectionist ในตัวคุณอยู่เยอะเหมือนกันถ้าเราบอกว่า อยากทำให้มันดีที่สุดกิ่งฟ้ามองในแง่ที่ดีว่าเราตั้งใจมากๆนะแต่บางสิ่งบางอย่างตึงมากเกินไปมันก็ไม่ใช่เรื่องดีต้องหย่อนลงมาบ้างบางทีการเครียดมากเกินไปอะค่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันจะทำให้สุขภาพใจหรือสุขภาพจิตเราดีขึ้นเนาะฉะนั้นเลยบอกว่าตั้งใจเพียรพยายามได้แต่เวลาพักก็ต้องพักอะค่ะแบ่งเวลาจิตของหรือใจของตัวเราในการพัก ความจากความเครียดเหล่านั้นด้วยละกันแต่บางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้มันมีเรื่องที่แบบคิดไม่ตกจริงๆกิ่งฟ้าเป็นกำลังใจให้คุณนะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปค่ะอารมณ์เราก็มีขึ้นมีลงได้แล้วก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นมันอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นเพื่อให้เราเรียนรู้ก็ได้มองในแง่นั้นไปนะคะอันนี้ไม่ได้มองโลกสวยมองบนความเป็นจริงนะคะว่าทุกอย่าง มันมีเหตุและผลของมันหรือว่ามันเกิดขึ้นเพราะมีอะไรบางอย่างให้เราเรียนรู้ก็ได้มองในแง่นี้ไปแล้วก็พลังงานของคุณอะแต่พลังงานมันจะขึ้นในเชิงคำว่าจบจากบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่และเริ่มต้นสิ่งใหม่แล้วช่วงนี้คุณจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องความคิดเหมือนพลังงานมันขึ้นคำว่าสัจธรรมชีวิตเหมือนคุณเข้าใจสิ่งต่างมากยิ่งขึ้นและรวมถึงช่วงนี้คุณเองอาจจะมีโอกาสได้ผลประโยชน์ก้อนโตจากความสามารถผลประโยชน์ในเชิงคำว่าบางคนอาจจะบอกเจอข่าวดีมากๆในเรื่องช่องทางในการทำเงินหรือว่าแหล่งในการทำเงิน หรือว่าตัวเราเองเฮ้ยรู้ว่าเรากำลังหยิบจับอะไรอยู่ช่วงนี้มันอาจจะแปลว่าสามารถทำเงินให้กับเราในภายภาคหน้าหรือสร้างอนาคตให้กับเราได้เลยบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองดีขึ้นกว่าเดิมแต่ไพ่มันก็จะมีคำเตือนนะถึงแม้พลังงานมันจะขึ้นว่าเรื่องโอกาสอะไรต่างๆเดี๋ยวมันก็จะเข้ามาใหม่เนาะหรือว่าผลประโยชน์ต่างๆมันเข้ามาแต่ไพ่ก็ขึ้นเตือนว่าทุกอย่างต้องรอบคอบต้องดูดีๆถ้ามันมีอะไรที่เกี่ยวโยงกับเรื่องผลประโยชน์เอกสารสัญญาอะไรต่างๆหรือต้องทำอะไรร่วมกับคนอื่นก็ต้องดูให้รอบคอบในเรื่องผลประโยชน์เรื่องการเงินดีๆแล้วก็อย่าใจกว้างใจใหญ่จนเกินไปจนกระทั่งตัวเองเดือดร้อนใจดีได้เป็นคนดีเป็นได้แต่ต้องเป็นโดยไม่เดือดร้อนเพราะว่าบางทีคุณเป็นคนใจป้ำใจใหญ่หรือบางทีเป็นคนที่ใช้เงินมือเติบมากเกินไปมันอาจจะแบบว่าไปเยอะเกินไปเป็นยังไงคะเดือดร้อนในภายภาคหน้าตอนนี้อาจจะมีวันหน้าเราไม่รู้ได้ฉะนั้นมีสติในการใช้ตังค์มีสติในการ ทำผลประโยชน์ต่างๆด้วยละกันนะคะเพราะบางท่านเนี่ยบางคนเนี่ยนะราศีมังกรแต่อันนี้อาจจะไม่ใช่ทุกคนเนาะเป็นคนที่ชอบแบบอะไรที่ความ perfect หรือว่าความเป๊ะหรือความหรูหราก็ได้หรือความดูดีก็ได้บางคนบอกยอมเสียหนึ่งอย่างแบบเสียเงินเพื่อให้สิ่งที่เราได้มาคุณภาพดีที่สุดอันนี้กิ่งฟ้าเข้าใจถือว่าเป็นเรื่องดีนะแต่ก็ดู limit เรื่องเงินของคุณด้วยละกันนะคะในไพ่เลยขึ้นเตือนว่าบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีกิ่งฟ้าถึงบอกว่าให้พยายามเดินทางสายกลางมันก็ดีไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรงานเงินรักสุขภาพทุกอย่างนะคะบอกไว้เลยแต่จะบอกเลยว่าพลังงานของคุณเนี่ยในก่อนสิ้นปีเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีนะแค่ว่าช่วงนี้อาจจะมีอะไรต่างๆวิ่งเข้าชนเยอะเราต้องจัดการแก้ไขเยอะแต่ในเรื่องเงินเรื่องทองกิ่งฟ้าพูดเลยว่าคุณไม่ค่อยเดือดร้อนจะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปหรือมันแปลว่าคุณเองอาจจะมีโอกาสได้ผลประโยชน์ในภายภาคหน้าก็ได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้คุณหยิบจับอะไรก็มีโอกาสที่แบบดีๆเข้ามา แล้วก็รวมถึงทำอะไรก็มักที่จะโดนชื่นชมชื่นชอบหรือมีความเก่งมีความฉลาดบอกเลยว่ามีความฉลาดมากเก่งมากแล้วคุณก็พลิกแพลงสถานการณ์เก่งแต่ก็อย่าให้ใครมาพลิกแพลงใส่เรานะโดยเฉพาะอย่างที่กิ่งฟ้าบอกอย่าให้ใครมาหักหลังมาหลอกลวงเราได้หรือว่าเรื่องผลประโยชน์ต่างๆคุณต้องดูให้รอบคอบจริงๆอันนี้คือกิ่งฟ้าไม่ได้ตั้งใจจะพูดทำนายซ้ำแต่พลังงานเขาขึ้นมาแล้วก็พลังงานขึ้นเหมือนประหนึ่งการแบบเกิดใหม่การเริ่มต้นใหม่การเดินไปข้างหน้าการก้าวกระโดดแล้วพลังงานจริงๆขึ้นความมั่นคงแต่ช่วงนี้คุณต้องบุกต้องลุยต้องทำอะไรหลากหลายอย่างจริงๆฉะนั้นพยายามวางแผนจัดการชีวิตให้ดีแล้วกันนะคะแล้วก็ถ้าใครทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางต่างประเทศหรือว่าสมมตินะถ้าคุณนำอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องแบบ ทำทัวร์ เป็นไกด์หรือเป็นอาชีพที่ต้องแบบต้องใช้กำลังแรงบุกลุยทหารตำรวจอันเนี้ยหรือว่าเป็นอาชีพที่อาจจะแบบว่าต้องใช้กำลังแรงแล้วก็ใช้มันสมองในเวลาเดียวกันหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์อสังหาริมทรัพย์ แบบว่าของชิ้นใหญ่ๆอะไรเงี้ยหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่อง เป็นพวกบ้านรถที่ดินการซ่อมแซมหรือว่าเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทที่มั่นคงหรือแม้กระทั่งข้าราชการต่างๆช่วงนี้จะค่อนข้างดีเป็นพิเศษหรือเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องครูบาอาจารย์คำพูดคำเจรจาการสื่อสารจริงๆแทบทุกอาชีพที่ทำถูกศีลธรรมถูกกฎหมายกิ่งฟ้ามองว่าดีสำหรับคุณมากๆในช่วงระยะเวลาก่อนสิ้นปีนี้จริงๆดีนะแล้วช่วงนี้เรื่องการเรียนการสอบการศึกษาค่อนข้างโอเคจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือคุณจะคิดได้ว่าเอ๊ะเราจะไปแนวทางไหนดีแต่ไพ่ก็จะขึ้นว่าบางท่านอาจจะมี plan จะไปเรียนต่อต่างประเทศก็ทำได้นะคะหรือวาง plan เอาไว้แล้วก็ช่วงนี้ในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องเนื้องานไม่ใช่แค่เรื่องการเรียนการศึกษาในแบบมหาลัยเสมอไปเนาะหรือว่ามัธยมเสมอไปแต่พลังงานมันขึ้นในเชิงคำว่าบางคนอาจจะบอกว่ามีบุตรมีลูกจะต้องส่งลูกเรียนในช่วงนี้หรือแปลว่าค่าใช้จ่ายอาจจะเกี่ยวกับบริวารบุตรลูกเยอะเหมือนกันหรือแม้กระทั่งสรรพสัตว์เลี้ยงก็เป็นบริวารได้แต่พลังงานอีกมุมนึงก็แปลว่าคุณอาจจะมีการเรียนรู้ในเรื่องเนื้องานหรืออาจจะไปเรียนเพิ่มด้านภาษาไปเรียนเพิ่มปริญญาต่างๆหรือว่าเรียนแบบต่อปริญญาโทปริญญาเอกเพื่อเอามาเป็นแบบวุฒิในการต่อยอดในเรื่องการทำงานก็ทำได้เพื่ออัพแบบเรื่องเงินหรือเงินเดือนต่างๆก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะคือฉะนั้นเรื่องการเรียนการศึกษาการเรียนรู้ในเรื่องเนื้องานหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองอาจจะโดนส่งไปเรียนเพิ่มเติมในเรื่องเนื้องานหรือว่าเราเองอาจจะแปลว่าช่วงนี้มันมีงานวิ่งเข้าชนมีอะไรหลายๆอย่างวิ่งเข้าชนในชีวิตไม่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องการทำงานหรือแม้กระทั่งเรื่องเรียนมันเป็นบททดสอบครั้งใหม่ๆเลยนะคะแต่กิ่งฟ้าก็มองว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเดิมๆเก่าๆกลับคืนมาหรือเราอาจจะต้องไปรื้อตำราเดิมทำสิ่งเดิมสิ่งเก่าอีกรอบนึงหรือกลับมาทบทวนอีกรอบนึงหรือเอาตำราเดิมตำราเก่ามาทบทวน บางท่านอาจจะแปลว่ามีโอกาสที่จะมีงานเดิมงานเก่าหรือคนรู้จักเก่าเนี่ยได้กลับมาพูดคุยกันอีกรอบนึงหรือว่าเนื้องานเดิมที่เราอาจจะเคยแบบเอ้ยไม่ได้ทำแล้วตอนนี้ได้กลับมาทำอีกรอบนึงเป็นหนึ่งว่าทุกอย่างมัน reset อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วงระยะเวลานี้ใครทำงานที่เป็นงานเฉพาะทางงานฝีมือ งานที่อาจจะเป็นงานพวกแนวความครีเอทีฟศิลปะต่างๆ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างดี หรือบางคนทำงานเป็นแบบเป็นงานแบบเฉพาะทาง หรือว่าเป็นอาชีพส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีงานวิ่งเข้าชน หรือมีคนมาว่าจ้างงานเราเยอะจากฝีมือจากความเก่งจากมันสมอง หรือว่าจากการที่เราทำงานอย่างตั้งใจอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนมีคนมาชื่นชมมาว่าจ้างเรามาไว้ใจเราหรือแม้กระทั่งเป็น word of mouth นะคะคือปากต่อปากว่าเฮ้ยคุณเก่งคุณดี หรือว่าเฮ้ยของเจ้านี้มีคุณภาพเลยนะก็จะแบบมีแบบประหนึ่งว่ามีคนมาช่วยอุดหนุน หรือว่ามีคนมาแบบว่ามาใช้บริการธุรกิจของเราก็เป็นได้นะคะ พลังงานขึ้นในแบบลักษณะนี้ค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็โอกาสใหม่ๆเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาในช่วงระยะเวลาสิ้นก่อนสิ้นปีเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ดวงของคุณจะเด่น ราศีมังกรไม่ต้องพูดเยอะดวงค่อนข้างโดดเด่นมากๆพอสมควรนะคะ แล้วก็แต่ไพ่อะมันขึ้นเตือนหลายรอบแล้ว ในเรื่องการอย่าให้ใครมาหักหลังมาหลอกลวงเราอย่าไปคลิกลิงก์แปลกอย่าไปให้มิจฉาชีพมาหลอกเราได้ คือเราต้องระวังตัวเองอะแล้วคือเราไม่สามารถที่จะแบบว่า control ทุกสิ่งทุกอย่าง บนโลกออนไลน์หรือว่าสิ่งต่างๆรอบกายเราได้สิ่งที่เราต้อง control คือสติของเราว่าเฮ้ยระวังนิดนึงมิจฉาชีพมันเยอะนะอย่าให้ใครมาหลอกลวงเราได้นะจะไปเซ็นสัญญาอะไรอ่านให้มันดีๆนะแล้วก็อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครนะคะถ้าไม่จำเป็นก็อย่าหาทำนะคะไม่งั้นจะเกิดปัญหาตามมาถ้าช่วงนี้คุณจะทำบุญนะคะหรือจะทำบุญกุศลอะไรเพื่อเสริมดวงของเราเนี่ยคือมันเป็นการทำบุญทำทานทั้งสรรพสัตว์ไม่ว่าจะเป็นช้างน้องหมาน้องแมวหรือสรรพสัตว์อื่นๆแล้วก็ทำกับคนก็ได้นะคะเน้นทำกับคนแล้วก็สรรพสัตว์ทั้งสองอย่างแต่เน้นเป็นการทำบุญทำทานเรียกว่าทานบารมีนะคะอาจจะเป็นการบริจาค พวกอาหารของกินของบริโภคเครื่องดื่มต่างๆก็ได้หรือบางคนอาจจะบอกว่าทำบุญตักบาตรหรือว่าถวายเพลพระก็แล้วแต่เราอะไรที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจที่จะทำบุญทำเลยกิ่งฟ้ามองว่าเป็นสิทธิ์ของคุณนะคะแต่เนี่ยพลังงานขึ้นแนวทางลักษณะนี้ทำบุญทำทานโดยตรงเลยนะคะจะยิ่งดีในช่วงนี้วันนี้แล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลด้วยคือกิ่งฟ้าจะพูดแทบทุกคลิปเลยว่าทุกครั้งที่คุณทำบุญเสร็จหรือสวดมนต์ทำสมาธิกรวดน้ำด้วยกรวดน้ำจริงๆนะคะ เวลาเราทำบุญหรือสวดมนต์ทำสมาธิบุญน่ะมันได้แต่ถ้าเรายิ่งกรวดน้ำเหมือนเป็นการแบบว่าเราจะจิตนิ่งขึ้นว่าเราอยากอุทิศส่วนกุศลให้กับใครอะไรประมาณนี้นะคะมันจะยิ่งดีทำให้ชีวิตของคุณโฟลว์ขึ้นราบรื่นในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะและไพ่ขึ้นความพยายามจะเป็นผลหรือผลสำเร็จนะคะไม่ว่าคุณตั้งใจหรือเพียรพยายามอะไรก็ตามแต่ช่วงนี้จะสำเร็จผลทุกประการและดีขึ้นกว่าเดิมกิ่งฟ้าเลยมองในแง่ของราศีมังกรช่วงนี้ดวงของคุณค่อนข้างเด่นมากๆแต่พลังงานต้องขออภัยนะคือไพ่มันไม่ได้ขึ้นมากิ่งฟ้าเลยไม่ได้พูดในเรื่องของความรักนะคะคือเอาเป็นว่าความรักอะถ้าคุณทำถูกศีลธรรมคุยกับคนแบบสมมติคนโสดคุยกับคนโสดกันเองถูกต้องไม่ต้องห่วงแต่ถ้าเราโสดเราไปคุยกับคนที่มีเจ้าของผิดแน่นอนเพราะว่าพลังงานขึ้นพระองคุลิมาเถระส่วนมากคือคุณทำยังไงได้อย่างนั้นเหมือนประหนึ่งว่าตัดสินความอะค่ะเป็นคำว่าถ้าคุณทำถูกศีลธรรมไม่มีใครมาทำอะไรคุณได้วิบากกรรมไม่เข้าหาคุณแน่นอนแต่ถ้าคุณทำผิดไม่ว่าเป็นศีลธรรมด้านไหนก็ตามแต่หรือเรื่องความรักต่างๆวิบากกรรมเข้าหาตัวเราอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ไม่สมควรจะอยู่ จงรักและเคารพตัวเราเองให้มาก จงรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำรู้อะไรผิดอะไรไม่รู้อะไรแบบถูกอะไรผิดอะต้องรู้กิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนรู้แต่คุณจะห้ามใจตัวเองได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราบอกเราซื่อสัตย์กับแฟนให้เกียรติแฟนอ่ะก็ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าไม่ซื่อสัตย์กับแฟนปัญหาเกิด อีลุงตุงนางวุ่นวายในอนาคตแน่นอน ฉะนั้นความรักอาจจะไม่ได้มากมายนะคะ ในพลังงานไพ่เอาเป็นว่าทำยังไงได้แบบนั้นในทุกประการนะคะ แต่เรื่องอื่นเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องเรียน ดวงขึ้นมากๆ แล้วก็ถ้าเรื่องสุขภาพเนี่ยระวังแค่เรื่องระบบกระดูกฟัน หรือว่าเป็นพวกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อออฟฟิศซินโดรมต่างๆ แล้วก็เรื่องบางทีความเครียดง่าย ปวดหัวปวดศีรษะ หรือระบบทางเดินหายใจนะคะ ประมาณนี้ถ้าเรารักษาสุขภาพดีๆ ปัญหาเหล่านี้ก็อาจจะเกิดขึ้นน้อยลงนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ ขอให้สุขภาพใจและกายแข็งแรงมากๆนะคะ ตลอด ถึงสิ้นปีเลยนะคะ ก็ขออนุญาตจบคำทำนายเพียงนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการสนับสนุนช่องอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ เป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองนะคะ ขอบคุณมากที่สนับสนุนกันหรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage และ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ